ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกาล และวันเวลา เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตกปลารักในการผจญภัย เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น
สวัสดีค่ะ ทำตุ๊กตาหิมะด้วยกันค่ะ
No niin. Minä puotin sen
มิตาชิดาปวด
käden, kuotin täältä.
<laughs> แขนหักซะแล้วสวัสดีค่ะมาทำตุ๊กตาหิมะด้วยกันค่ะ เพราะว่าเป็นสตารันแต่วันนี้
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
ฝนปนหิมะ วันนี้อากาศชุ่มชื้นค่ะ
และหลงรักเรื่องราวผจญภัย
เป็นน้ำ
ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ
นี่สลักเปียว
หลงรักกลิ่นอายฟินแลน
ค่ะ เออเลยลักเปียว
ด์
Mitä se sillä?
สักก็ลืมมาแกเนี่ย
ดินแด น ที่อบอุ่น
ทำ
งดงาม
อุ้ยเหมือนน้ำแข็งก้นเลยพี่น้อง
ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม
Pitäisikö sunkin saada oma piha video?
อืม
Joo, on sen tekemään.
Pitääkö nyt tänne?
No ei, jos huomenna on pakkanen, ei tuu huomenna.
Joo, oh joo. Tulee kato, se hieno kun korkea. เพื่อนบ้านก็บอกว่า มา เพื่อนบ้านบอก <laughs> ถ่ายรูปถ่ายรูปเอาไว้ เอาโอเคค่ะหนึ่งสองสามเช็ค เดี๋ยวไปแคปหน้าจอเอาให้ให้เพื่อนบ้าน บอกมานั่งมานั่งเดี๋ยวจะเอารูปไม่ให้เธอ <laughs> โอ้ยหนาวมือ แต่ข้างล่างจะเอาไม่ได้นะคะเพราะว่าข้างล่างมันจะเป็นไอ้ฝุ่นหิมะอยู่ มันจะเปียกเฉพาะข้างบนเอาได้เฉพาะข้างบนมาสนออ้อนอีหันอะไรอะไรปัวเลยล่ะเอซ่าอดตะกดกระแส ก็ต่อ โย
Joo, ei pysy enää.
เอเอไปสี โย
Täällä on vaan pinta.
ต้องต้องเอาแบบผิวผิวมันปิ้นตาเอาผิวผิวหิมะเพราะว่ามันเปียกน้ำมาค่ะฝนฝนหิมะมันตกลงมา
Lumi.
เอาข้างล่างเขาเอาไม่ได้ปั้นไม่ติดค่ะ โอ้ยมือแข็ง
No niin.
ทำไปทำมาหักซะเนาะพี่น้องเนาะ
Se on. Nyt se on ihan hyvä.
โอ้ยมือแข็งแล้วค่ะเพื่อนบ้านชวนไปทำให้ yaison สักตัวหนึ่งเพราะว่าทุกปีทุกปีพวกเราจะทำตุ๊กตาหิมะมาที่ลานบ้านของตัวเองทุกปีค่ะ Minä hain lähti on. เอาก็ไปนะวะ
On.
แล้วก็ปิ้นนะ Tule tänne, tule. Tule, tule tänne.
Sitten vielä yksi pää. Tuosta kato tuo särky tuo valo tuo.
น้ำแข็งเยอะแยะแต่ต้องไปเลือกเอาแต่ข้างบนเขาค่ะ มันเปียกน้ำข้างบน ข้างล่างมันยังเป็นฝุ่นอยู่เลย ต้องเอาที่ว่ามันเปียกมันบ้านเราทำน้ำแข็งกดนั่นนะจ๊ะ เพื่อนบ้านก็กำลังไปรอทำหัวของเขามา ยกมาแล้วค่ะเพื่อนบ้านยกมาแล้ว ตุลาไปเก็บไปก็ต่อ ดูอ๋อนี่นะ โอ้โหเจ็บเอวเหมือนกันค่ะ
Jotain yhdistelmä.
จะเราจะมาหันอีโซ ลูมีอุโกะค่ะเขาเรียกลูมีอุโกะ
Se on kuuska lumiukko, sä teet kuuska lumiukko.
อ้วนอ้วนอ้วน ทำให้อ้วนๆหน่อยจะได้ไม่ ไม่ละลายเร็ว โอ้เป็นภาพกระจายไปแล้ว
Onko nämä, mitkä asuu täällä Liepeillä, ne on Thaimaalla, onko ne oppinut tekemään lumiukkoa?
เอ๊ะ
Ei kukaan.
เอ๊ะเอ๊ะว่ามา เอ๊ะโยดอะ
Ei oo!
เยอะ
Ai jaa. Ai ne ei joudu tekemään. Eikä ne, niin.
เยอะ
Eikä ne ajattele, että silloin kun on tietää, että on nuosta lunta. Ja sieltä.
On se lihava. Voi.
เพื่อนบ้านบอกว่า
Voi sun kanssa.
ทำไมลูกมีอุกเธอมันอ้วนจัง นี่ฉันบอกว่าจะเป็นพระสังกัจจายแล้วจ้ะ มาเด้อค่ะมือแข็งหมดแล้วค่ะ
Tyyppiä kiinni tähän.
นี่ค่ะมันได้
Meidän huomenna mennä kalalle.
จะยกไหวไหมเนี่ย มันก็ได้มาก้อนนึงแล้วค่ะจะยกไหวไหมเนี่ย
Kävi.
รถไฟก็มา นี่แหละค่ะพวกเราอยู่ชนบทก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เล่นหิมะดูรถไฟ <laughs> มาเด้อพี่น้องหนาวมือมือแข็งแล้วค่ะ โอ้ยเหมือนดอกก้อนหินเลยค่ะ
Kenkääkö se käy?
โอ้ยอึกกักก็ อึบ
<laughs>
อ่า
Tälle
สำเร็จค่ะ
liimaa sinne väliin.
โอ้โห แล้วก็ โอ้ อันนี้โอ้หัวใหญ่ๆเลยทีนี้ เออปวดแขนเลย โอ้ยมือ มือแข็ง ปวดมือ มือแข็งหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวใช้พลั่วช่วยเนาะ เดี๋ยวเราจะ วิ่งตาสักสักว่าอะไร ปวดตรงนี้ให้ใหญ่หน่อยช่วงแขน ข้างล่างหิมะมัน มันไม่แฉะมันก็ไม่ติดนะคะ ต้องเอาข้างบนข้างบน หนาวหนาวหนาว เอาเอาบนนู้นเอาบนแป้งกี่
Iso lumi.
ต้นอีโซลูมิอุโก บอกว่าได้ตัวใหญ่มาก หิมะมันเป็นฝุ่นต้องเอาผิวผิวเอาบนนี้ตัดสะออนคือป่ะ เหมือนน้ำแข็งกดเลยโอ้ยหนาวมือ
Tämä ainakin pysyy pystyssä.
<laughs> มันจะอยู่ไม่ทน
Meidän pitäisi tehdä ne kätöiset sinne.
ไม่จะ
Kätöiset sinne. Kädet.
เพื่อนบ้านบอกให้ทำมือให้เขา เดี๋ยวเอาหิมะตรงนี้ก่อนค่ะ กวดเอาบนโต๊ะนี่ค่ะ อยู่ไหม แล้วรอก่อนนะคะเนาะ รอก่อน เพราะว่าข้างล่างเขา พิตาโกล่าจะเก็บติแต่เอ พิตาโกล่าจะเก็บติตุกเอรหัสแกเด็ด
Mihinkä? Mistä minä sen,
ดูค่ะ มาลุ้นกันว่าแขนจะอยู่ไหม
mistä minä sen kepin otan?
ตึกตักโก
Sinne alapuolelle kas liimaa hei.
อืม
Tuonne.
เดี๋ยวได้แขนมาแล้วหนึ่งแขนค่ะ ตกไหม
Mä käyn tuossa risu.
เดี๋ยว โอ้ยหนาว โอ้จะหลุด ทำฐานอ้วนหน่อยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวฝนตกละลายหมดจ้ะเดี๋ยวเขาจะละลายหมด ตอนนี้ฝนปนหิมะ โอ้ ถุงมือหนาๆพอจะเอาก็หาไม่เจอ อ้อเข้าปาก เข้าปากก็กินเลยพี่น้อง มาได้ค่ะมาทำด้วยกัน เพื่อนบ้านกำลังไปหากิ่งไม้ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้เดี๋ยวมาลุ้นแขนฝั่งนี้ว่าเราจะปั้นขึ้นครั้งเดียวได้ไหม จะพังก่อนไหม ลื่นแล้วเอาแขนอีกฝั่งนึงก่อนค่ะ แล้วก็รออีกเหมือนเดิม ต้องรอไอ้ มาค่ะมาเล่นด้วยกันอุ้ย คนโตก็เล่นได้ไม่จำเป็นเฉพาะเด็กนะคะเนาะ ทำลูกหมีอุโกะอันนี้เขาเรียกลูกหมีอุโกะเป็นภาษาฟินนิชนะคะคือว่า ตุ๊กตาหิมะ ที่ฟินแลนด์เขาเรียกลูกหมีอุโกะค่ะ <laughs> โยนลงบุ๊บไปครั้งเดียวเห็นไหมคะ โยนบุ๊บไปครั้งเดียวได้มาก้อนหนึ่งเลย คอยดูนะคะว่าจะพังหรือไม่พัง โทรศัพท์มีสายเข้าโอ้ เดี๋ยวนะคะ ยันนี่แต่ก็
Joo, joo.
เพื่อนบ้านเขาบอกว่าเก่งเลยค่ะว่าจะพังหรือไม่ พังโอ้ตะกี้มีเออกักก็คอยดูหนึ่งสองสาม
Tämä, tämä ei, tämä ei hevillä kuule kaavu. Älä kovin tee sitä nyt. <laughs> No niin, palatas jo.
เยอะล้าวแล้ว ไม่เป็นไรขอให้ฐานก็ อยู่
Niin sormet jäässä.
ย่าใส่อ่อนโอ้กดสิ
No voi hyvä ihan.
ไม่ใส่ของ โอ้คนงอนจังเลย สักที่อ่ะเนาะ
Kumpaan käteen rysyä? Tänne. Tässä sellaista. Sitten nenä ja suu. Ja
เดี๋ยว กดทำยังไงอยากสู้ ได้ค่ะตะปิดสิ บอกทำนมทำนมให้เขาหน่อย
Ei, ei,
สิ
ei tässä lumiukkolla tai tissiä ole.
จะบอกว่าไม่มีนม ทำแขนสั้นๆก็ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะพังลงมาเราไม่ได้เอาไม้เสียบเอาไม้เสียบทะลุถ้าเราเอาไม้เสียบทะลุอย่างกันเนี่ยมันจะไม่พังค่ะ โอ้โหเนื้อ
Oi oi.
เยอะๆๆอย่าอีโซ สวยไม่สวยก็ช่างนะคะเนาะแต่ว่าเราปีนึงเราให้ได้ว่ามีอยู่ประจำร้านบ้านของเราแต่ละปีแล้วค่ะเนาะ
Kumpaan käteen haluat?
เคาะไปเคาะมาพังเริ่มแล้วโอ้ <laughs> เอาให้เรียบๆหน่อย ใส่หมวกให้เขาจะใส่ได้ไหมนี่พอดีไหมนี่ หมวกจะพอดีเขาไหม เอ๊ะซอบิ มุตตะบ้าเลย เอ๊ะ เดี๋ยวอันนี้ทำจมูกค่ะ <laughs> นี่แต่ก็หาละอ่อนเนี่ยนะ ประเพณีของบ้านเขาก็จะเอาไอ้พวกหัวแครอทนะคะพวกทำจมูก แล้วทีนี้ ปากอ่ะ ไม่ตะสู้ อืมอืมจะจะสู้ กินไปด้วยเลยอันนี้คือปากเขา อันนี้ปากเขานะคะเนาะ ใส่กระดุมเสื้อให้เขาก่อนค่ะ ใส่กระดุมเสื้อให้เขา
Tarvitse vielä lapio.
เอ๊ะ อันนี้กระดุมเสื้อของเขาด้วยค่ะเด้ออู้ใส่ชุดสูทอย่างเท่ ลูกซี่ลิมัดออนพี่ตาออน
Niin.
เดี๋ยวไปหาลูกตาให้เขาก่อนนะคะแป๊บนึงเดี๋ยวมา เดี๋ยวไปเอาลูกตามาใส่ให้เขาก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมาแล้วค่ะ ได้มาแล้วค่ะลูกตาของ เขานะคะ เป็นกัดเบียกัดเบียคือว่าลูกลูกสนหนาวหรือว่า ลูกเอ้คริสต์มาสเขาจะเรียกกัดเปียเหมือนบ้านเรานะคะ กล้วย อย่างกล้วย ลูกเขาก็เรียกกล้วยใบตองเขาก็เรียกใบตองอันนี้ก็เหมือนกันค่ะใบของเขาก็จะเรียกข้าวหู อันนี้ลูกของเขาก็จะเรียกกัดเปียมันก็คือบาซิลิมัด บาซิลิมัด ลูกตาเขาก็ได้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวทำจมูกโด่งๆให้เขานิดนึง โอ้โหก็ได้สุดหล่อมาแล้วเหมือนพ่อใหญ่เปล่าเลย เนี่ย ที
Hyvän näköinen.
สมัครสินุน สินุนได้ไหมก็ตัวสิ นุน
Se on minun nenä.
สินุน บอกเหมือนพ่อใหญ่เปล่าเลย ไม่ใช่พังนะ เดี๋ยว ทำจมูกให้เขาก่อนค่ะเพราะว่า อันนี้มัน ผู้หลังมันเอฟเปอร์สี
Sehän se on, kun ne ei tahdo pysyä.
เอฟเปอร์สี เอฟเปอร์สีหมาย ถึงว่ามันปักไม่อยู่ด้วยค่ะ
Pistä, pistä, vähän, pistät sinä lunta vähän tiiviisti siihen.
เด้อ เออรุ่นตัดที่บิดก็บอกว่าเอาเอาหิมะเสริมให้มันที่บิดให้มันเสริมเสริม เสริมลงไปแม่จะปลูกลงมันก็ใหญ่ไปล่าเลยอีทีนี้ ปากปากแดงเป็นสีแครอทเลย
No nyt tuossa yksi.
พุตโตอึกสิอึกสิพุตโต โอเคได้ เดี๋ยวก็กินเท่าไหร่แครอทเนี่ย ต้องเอาฐานให้เขาลองถ้าไม่มีฐานรองก็คงไม่อยู่ค่ะ
Onko täällä vettä? Vettä rupeaa satamaan.
โอเคค่ะได้แล้วค่ะเดี๋ยวมาดูอีกอีกอีกด้านหนึ่งนะคะว่าลูมิอุโกหรือว่าตุ๊กตาหิมะของเราจะออกมาแบบไหนค่ะตุลามานี่ โอตะกุวะ เดี๋ยวบอกเพื่อนบ้านมาเดี๋ยวแคปหน้าจอเอามาค่ะนักแกก็สินุนตัวละอิสุตะค่ะเพียเดซ่าสิเตเอนักแกสัว
Eikö nää?
เอนะมิตาตะค่ะเดี๋ยวมีนักแกนแต่ ตอนนี้พวกเราก็ได้ตุ๊กตาหิมะมาแล้วค่ะอีกหนึ่งตัวที่ร้านบ้านของ
No niin.
yaison ตอนนี้เราก็จะเช็คกันค่ะ อึกซิกักซิก้อละแม่กักโตกักมาละ มาค่ะมาด้วยกันค่ะมาเล่นด้วยกันสนุกเพื่อนบ้านพาทำอะไรก็ทำเพราะว่าเขาสนุกอยู่กับ yaison น่ะสนุกค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันทีนึงว่าจะเป็นลักษณะไหนแล้วค่ะเนาะ แย่จืด มือแข็ง ค่ะ
No niin.
Aika kiva aika kiva juttu mä olen saa naapurin kanssa. Mitä tehdään, mitä kesällä ja mikä se on talvella kesällä.
Niin.
Joo, me teemme yhdessä.
Joo.
Joo, kaikki asia.
Joka talvi ollaan tehty.
Joo, ja kesä on pihahomma ja kaikki. Me teemme yhdessä. Ihan mukava, mulla on hyvä naapuri. Joo, ก็บอกว่าฉันมีเพื่อนบ้านที่ดีขอบคุณเพื่อนบ้านมากที่ว่า อืมอยู่เป็นเพื่อนฉันที่ yaison ไม่เหงาก็เพราะอันนี้แหละค่ะเพราะว่า yaison มีเพื่อนบ้านที่ดีเราอยู่แค่นี้เองค่ะข้ามรั้วหากันได้โอเคค่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันค่ะ ค่ะอันนี้แหละค่ะก็เป็นกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งของพวกเราเนาะค่ะพวกเราอยู่ชนบทอย่างกันนี้ในช่วงฤดูหนาวพวกเราก็จะทำกันอย่างกันนี้ทุกปีค่ะทำตุ๊กตาหิมะขึ้นมาทุกปีสวยไม่สวยหรือว่าอะไรยังไงพวกเราก็ทำขึ้นมาเพื่อประดับลานบ้านของพวกเราเนาะค่ะก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันกับเพื่อนบ้านก็สนุกค่ะเราก็จะอยู่แบบวิถีชาวบ้านของพวกเรากันอย่างกันนี้แหละค่ะ ก็แค่ทำเอาไว้แค่ประดับลานบ้านเฉยๆเนาะค่ะจะให้สวยกว่านี้ก็ <laughs> หนาวค่ะหนาวมือหนาวมากเลย มือแข็งแล้วค่ะ อย่างไร yaison ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ yaison เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจค่ะที่มีมาให้สำหรับ yaison กับคุณตาเสมอมากราบขอบพระคุณมากๆดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย